คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากที่ต้นสังกัดของ YG Entertainment คือต้นสังกัดของลิซ่านะคะออกมาให้คำตอบเรื่องการออกเดททั้งสองคนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าลิซ่ากับเฟเดริกเนี่ยเขาเดทกันอยู่หรือเปล่านะคะแล้วแน่นอนค่ะว่าโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามีการเผยแพร่ภาพของลิซ่าค่ะแล้วก็เฟเดริกเนี่ยขณะใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่ด้วยกันค่ะซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะชาวเน็ตทั่วโลกเนี่ยพากันยินดีกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้วก็บางส่วนค่ะมองว่าภาพที่ถูกแอบถ่ายนอกตารางงานเนี่ยถือว่าเป็นการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของศิลปินทำไมถึงแบบออกมาเผยแพร่แบบนี้ล่ะอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะคบกับใครหรือจะเป็นยังไงก็ไม่เห็นแปลกเลยเชื่อว่าในช่วงนี้ค่ะแน่นอนว่าข่าวที่ทุกคนเนี่ยพากันให้ความสนใจคงหนีไม่พ้นข่าวลือการออกเดทระหว่างลิซ่าลลิษาสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะแล้วก็เฟเดริกนะคะเป็นทายาทของเหมือน LVMH แน่นอนค่ะว่าเป็นหนุ่มมหาเศรษฐีที่รวยระดับโลกเลยนะคะล่าสุดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ค่ะแฟนคลับชาวจีนของลิซ่าBLACKPINK เนี่ยในนามของลิซ่าบาร์นะคะได้มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการค่ะเกี่ยวกับข่าวลือล่าสุดของลิซ่านะคะหลังจากที่ถูกชาวเน็ตเนี่ยเผยแพร่ภาพขณะที่ลิซ่าเนี่ยใช้เวลาส่วนตัวกับเฟเดริกค่ะโดยมีการออกมาระบุข้อความนะคะบอกว่าในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นบ้านแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนของลิซ่าBLACKPINK เราอยากจะให้มุมมองของเราเนี่ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้หนึ่งเลยภาพถ่ายที่ถูกเผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายที่ห้องรับรองของโรงแรมเหมือนที่มีข่าวลือที่ไร้ข้อมูลแบบนั้นแต่ว่าถ่ายที่ห้องรับรอง VIP ของสนามบินผู้ช่วยส่วนตัวแล้วก็บอดี้การ์ดของลิซ่าอยู่ในนั้นด้วย 2. ภาพดังกล่าวเนี่ยถูกถ่ายระหว่างที่ ตารางงานส่วนตัวของลิซ่าแล้วภาพดังกล่าวเองเป็นภาพที่ถูกถ่ายในขณะที่เธอกำลังใช้ชีวิตส่วนตัวในฐานะแฟนคลับเนี่ยสิ่งที่เราให้ความสนใจคือผลงานและการแสดงของลิซ่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเนี่ยจะเคารพการใช้ชีวิตส่วนตัวของศิลปินเช่นเดียวกัน 3. ในฐานะที่บ้านแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดของลิซ่าในจีนเนี่ยเราจะเคารพทุกการตัดสินใจของลิซ่าทัศนคติของเราต่อการเปิดเผยล่าสุดเนี่ยต่อการที่มีภาพล่าสุดออกมานั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการประกาศอย่างเป็นทางการที่จะมีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราจะไม่ยอมให้มีข่าวลือทุกรูปแบบ 5 ปีของการฝึกฝนและ 7 ปีของการทำงานหนักในฐานะไอดอลความพยายามกว่า 4,000 วันคือสิ่งที่สร้างความสมบูรณ์แบบของลิซ่านี่คือความฝันของเธอแล้วก็รากฐานเบื้องหลังความรักของเราที่มีต่อเธอในการเป็นไอดอลในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาลิซ่าเองเนี่ยทำตารางงานที่หนักแสนสาหัสมากแล้วก็ทุ่มเท รวมถึงทุ่มเทแรงกายแรงใจในการเป็นไอดอล เธอมักจะเติมเต็มแล้วก็มอบความรักต่อแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนเธอ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเรารักลิซ่า เราหวังว่าผู้คนจะไม่มองข้ามความพยายามของลิซ่าในการทำงานของเธอ รวมถึงความรู้สึกที่จริงใจของเธอที่มีต่อแฟนๆ ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้คนจะไม่วิพากษ์วิจารณ์การใช้ชีวิตส่วนตัวของเธอ เพราะความจริงจังในการทำงานของเธอเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไป ลิซ่ามีสิทธิ์ที่จะมีความสุข แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรักใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม ลิซ่ายังคงเป็นศิลปินที่มีความเป็นมืออาชีพสูง รวมถึงเธอเองน่ะทำงานหนักเสมอมา เราขอให้ทุกคนเคารพชีวิตส่วนตัวของศิลปินอีกครั้ง ในทางกลับกันภาพถ่ายที่ว่ากันว่าเป็นของลิซ่าBLACKPINK แล้วก็เฟเดริกเนี่ยขณะที่นั่งอยู่บริเวณ Lounge VIP ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ แล้วเธอเนี่ยต้องบอกว่าในสถานที่ของภาพเนี่ยถูกเปิดเผยในภายหลังว่าเป็นห้องรับรอง VIP ของสนามบิน แต่ก็มีข่าวลือที่ไร้มูลโดยอ้างว่าพวกเขาทั้งสองคนอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งก็คือเหมือนกระพือข่าวว่าเนี่ยอยู่ในโรงแรมนะทั้งที่อยู่ในห้องรับรอง VIP นะคะ แน่นอนค่ะว่าทางแฟนคลับชาวจีนเนี่ยเขาก็ออกมาปกป้องลิซ่าอย่างเต็มที่ รวมถึงอยากจะให้แฟนคลับอีกหลายๆคนค่ะ ให้เกียรติความเป็นส่วนตัว แล้วก็ให้เกียรติพื้นที่ที่แบบว่าต้องการVIP ต้องการพื้นที่ส่วนตัว อยากจะให้ศิลปินเนี่ยรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ไม่ใช่ถ่ายรูปแอบถ่ายมาเอาไปลงอย่างนั้นลงอย่างนี้เขาก็อยากให้ออกมาช่วยกันให้เกียรติเธอนั่นเองค่ะ